รียบร้อยครับ ฮะนี่ แซ่บๆ วันนี้เรามี น้องใหม่มาคนหนึ่งครับ วิลเลียมลูกครึ่งที่ไหนนะ
อเมริกาครับ
อเมริกาแม่ ที่ไหนนะจ่าลืมแล้ว
ไทยครับ
แม่ไทย ไม่แม่จังหวัดไหน
กรุงเทพครับ
กรุงเทพ <coughs> นี่ครับแต่ก่อนเข้ากล้องด้วยกันยุคแรกโดนดูเป็นล้านใช่ไหม
ฮะ
นี่ครับ เป็ดมันเนี่ย เป็นไงพี่พล เป็ดหยาบครับมันเนี่ย
เป็นหยาบ
มีคนทำครับ
เป็นไงบ้างขอสัมภาษณ์คนทำหน่อย
ยากไหมทำยากไหมยาก
มือแตกครับ
มือแตกเลยผมกับพลยักษ์ทำ มาเจอพลยักษ์ทำ ส่วนพลท่านก็นอนครับนอนรอ
จาก
เต็มครับพลท่านครับ
เตรียมตัวเข้ายามครับ
เป็นไงราม
แซ่บครับ
แต่งชุดสอหอเป็นไงบ้าง
ตายแล้วนะ
อันนี้ผักอันเอียงกันเนี่ยผักแพรว อยู่บ้านเรียกผักอะไรเนี่ย ไม่รู้จักครับ ผักแพรวกินกับลาบเป็ดเป็นอย่างที่ สุดยอดเลย บอกจ่าโอมนี่อร่อยไหม
เจ้าโอมไปไหนครับ
นัดกันไหม
นัดกันว่าจะมาทำลาบให้กิน
นัดกันว่าจะมาทำลาบ
เป็นไงวิลเลียม
อร่อยครับ
ตอนที่ผมทำคลิปแรกๆเนี่ย ยังไม่ได้ทำแบบนี้ใช่ไหม ยังไม่มีแบบนี้นะ ถ่ายทหารปกติอยู่ครับ โอ้ โห ลูกโดด ปุ๊บเผ็ดเลย ปุ๊กไม่กินเหรอ
กินอยู่ครับ
นะ
กินอยู่
ถึงไหมนะ
ถึงครับ
ว่าอิ่มมากๆแล้ว
กินมากเหรอใช่ครับ
นี่ครับบรรยากาศการกินงานครับบางคนก็สิว่า
ร้อน
บางคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมลงคลิปกินข้าวอย่างเดียว คลิปบางคลิปการทำงานบางการทำงานมันก็เป็นความลับราชการครับ เรามากินตอนที่รบกันอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
เรารบกันแล้ว
รอบสอง
เป็นดราม่าอีกแล้วครับรอบสองแล้ว อยู่ไหนก็คือทหารครับ ให้กำลังใจกันดีกว่าตำนี้กันครับ
เดี๋ยวก็ไป
ใช่ไหมเรียม
ครับ
เนี่ยพ่อแม่เด็กๆพวกนี้มันเขารอดูอยู่ ดูทุกคนนะครับแต่ บางคนก็ว่าเป็นหยังคือมาเห็นตะคลิปก็เขาแท้ ช่องผมมาทางด้านนี้ครับเราทำกินทางด้านนี้แล้วก็ ผมก็อยากสื่อสารอย่างอื่นแต่ทุกอย่างมีกฎมีระเบียบมีหยัง ให้ความสุขกับคนดูมากกว่าครับบางคนก็สิว่าโอ้เขาโลกกันอยู่มาทำกับข้าวทำไม มันไม่ได้อะไรครับนอกจากช่วยเหลือกันทหารเนี่ยมีทั้งเหนือกลางใต้ออกตกนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ไหนพวกเราก็คือทหารอยู่ที่ตั้งก็ทำงาน หน้าที่แตกต่างกันไป บางคนก็ว่า ทำไมไม่ไปรบผมเนี่ย
อยากไป
ไม่ไปรบ
ไม่หมา
อยากไปไหม
อยากไป
อยากไปทุกคนแหละครับ แต่ว่า
มันมีคำสั่งครับ
มันไม่ได้ไปง่ายเหมือนนั่นไปฟังหมอลำเด้อ ฮะ
ใช่ครับ
ไอ้มือกล้อง
ครับ
ไปฟังหมอลำนี่อยากไปได้ไปเลย
รังเกียจ รังเกียจกูใช่ไหม
อย่าขัดกันอย่าแย่งคอเป็ด
เป็ดอยากไหม
อร่อย
เมนูนี้ปวดฟันนิดหน่อย
ต้มเนี่ยบ่กล้ากินเลยต้ม
ไม่ปวดฟันต้องไก่จะไก่หมดซุ้มหรอก
เอออันนั้นสุดยอดจริง
โอ้
หมอสุกจะกลับมาแล้วมึงบอกอะไรหมอสุกป่ะ
แกกลับมาวันไหนครับ
สิ้นเดือนนี้แหละ บอกอะไรหมอสุกไหม
คิดถึงครับลูกพี่
ไม่ทันได้เจออยู่เนี่ย
กลับมาไม่ได้เจอกัน
เจออยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อขึ้นชายแดนพอดี
เดี๋ยวเจอเอาขึ้นวันที่1
เป็นไงวิลเลียม อยากกินอะไรพิเศษไหม เคยเห็นคลิปจ่าทำกับข้าวไหมเนี่ย
ดูอยู่ครับ
ดูอยู่ ตอนไม่อยู่นี่ดูอยู่ จริงไหมเนี่ย
บางคลิป
บางคลิปอ๋อนี่ครับ น้องไปทำงาน ก่อนเป็นทหารทำอะไรนะ บาร์เทนเนอร์ครับนี่รูปหล่อครับ
ไม่เหนียวนะในนี้เปื่อยอยู่
เจ็บแจ้ครับขออนุญาตกินข้าวกันนะครับมือกล้องหิวแล้ว โอเคครับมาบ๊ายบายหน่อย